สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วครูทอมในรายการครูทอมสอนไทยนะครับตอนนี้ครับครูทอมอยู่ที่ นี่ครับสถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์นะครับสถานีมักกะสันครับตอนนี้เนี่ยอยู่ริมอะไรครับริมทางเท้าครับกำลังเดินฮะ นี่โอ้โห สภาพทางเท้าบ้านเราเนี่ยต่ำมากนะครับต่ำในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงอยู่ในระดับต่ำนะครับแต่หมายถึงคุณภาพนะครับต่ำตมมากนะฮะ เดี๋ยวนะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับภาษาไทยล่ะครับนี่ตอนนี้นะครับครูทอมเดินอยู่บนทางเท้านะครับหรือถ้าเรียกให้หรูขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็เรียกว่าบาทวิถีนะครับเห็นไหมคำว่าบาทหมายถึงอะไรครับบาทหมายถึงเท้าวิถีก็คือทางนั่นเองนะครับบาทวิถีก็หมายถึงทางเท้า ทีนี้ครับนั่นยังไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญอะไรนักนะครับแต่ว่าประเด็นอยู่ที่เวลาเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษครับนะ เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับเท้าภาษาอังกฤษว่าอะไรครับเท้า ฟุตนั่นเองนะครับฟุตฟุตนะครับคือเท้าเวลาที่เราเรียกว่าฟุตอะไรฟุตอะไร เราเรียกทางเท้าว่าฟุตอะไรครับตอบพร้อมกันสิครับ1 2 3นั่นเอาละสิทีนี้ครับมีตอบมา2อย่างเลยบางคนตอบมาว่าฟุตบาท นะบางคนบอกว่าฟุตบาท อันนึงเป็นบอใบไม้อันนึงเป็นปอปลาแล้วที่ถูกต้องคืออันไหนล่ะครับเนี่ย เราลองมาวิเคราะห์กันแต่ละคำนะครับถ้าเป็นว่าฟุตบาทฟุตแปลว่าเท้า บาทแปลว่าเท้าเหมือนกันรวมกันฟุตบาทเป็นเท้าเท้า แต่ถ้าฟุตบาทปอปลา คืออะไรครับ คำว่าฟุตบาทนะครับมาจากภาษาอังกฤษตัวนี้ครับ F O O T P A T H footpath นั่นเองนะครับหมายถึงทางเท้าหรือบาทวิถีนะครับดังนั้นถ้าเราจะเรียกให้ถูกเนี่ยเราต้องเรียกว่าฟุตบาทนะครับปอปลาครับไม่ใช่ฟุตบาทครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูทอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องเดินไปอีกไกลเลยนะครับดูสิครับกว่าจะถึงที่หมายนะครับดูครับฟุตบาทบ้านเราเป็นไงเนี่ยโอ้โห นะสภาพดีมากนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยจัดสรรงบประมาณให้มันดีหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยซื้อวัสดุที่มีคุณภาพด้วยนะครับเอาละครับครูทอมขอลาไปจริงๆแล้วนะครับแล้วพบกันโอกาสหน้าครับถ้าครูทอมยังไม่ตายครับสวัสดีครับ